สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกับช่อง LOTTODUCK วันนี้เรามีค่าคำนวณสูตรหวย 2 ตัวล่างมาฝาก โดยใช้แนวทางทั้งหมด 6 งวดค่ะ สูตรของเราเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขและความน่าจะเป็นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สูตรคำนวณหวย 2 ตัวล่าง โดยการคำนวณเราจะรางวัลที่ 1 นะคะ แล้วก็เลข 2 ตัวล่างมาคำนวณกันนะคะ โดยใช้งวดของวันที่ 1 ตุลา 2564 ค่ะ เรามาดูวิธีการคำนวณกันเลยนะคะ เราจะเอาหลักแสนของรางวัลที่ 1 มาบวกกับ หลักหมื่นของรางวัลที่ 1 มาบวกกับหลักหน่วยของรางวัลที่ 1 มาบวกกับหลักสิบของเลข 2 ตัวล่าง บวกต่อด้วย 2 คงที่ค่ะ ต่อไปหลักหน่วยค่ะ เราจะหลักแสนของรางวัลที่ 1 มาบวกกับหลักสิบของรางวัลที่ 1 มาบวกกับหลักหน่วยของรางวัลที่ 1 แล้วก็บวกต่อด้วย 3 คงที่นะคะ มาดูการคำนวณกันเลยนะคะ เราจะเอา5บวกกัน 1 ครั้ง บวกต่อด้วย 7 1 ครั้ง แล้วก็บวกต่อด้วย 1 3 ครั้ง บวกต่อด้วย 8 2 ครั้ง แล้วก็บวกต่อด้วย 2 คงที่ค่ะ จะได้เท่ากับ 33 เอาแค่หลักหน่วยมาก็คือ 3 ค่ะ ต่อไปหาหลักหน่วยนะคะ เราจะเอา5บวกกัน 1 ครั้ง บวกต่อด้วย 7 1 ครั้ง บวกต่อด้วย 1 3 ครั้ง แล้วก็บวกต่อด้วย 3 คงที่นะคะ จะได้เท่ากับ 18 เอาแค่หลักหน่วยมาก็คือ 8 ค่ะ เลขที่ได้ 38 งวดที่ 16 ตุลานะคะ 2564 นะคะ ก็ออก 38 ค่ะ ต่อไปนะคะ งวดที่ 16 ตุลา 2564 ค่ะ โดยวิธีการคำนวณเหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะเริ่มหาหลักสิบกันก่อนค่ะ เราจะเอา 3 บวกกันกับ 8 บวกต่อด้วย 2 3 ครั้ง บวกต่อด้วย 3 2 ครั้ง บวกต่อด้วย 2 คงที่ ได้เท่ากับ 25 เอาแค่หลักหน่วยมาก็คือ 5 ค่ะ หลักหน่วยนะคะ 3 บวกกัน 1 ครั้ง บวกต่อด้วย 7 1 ครั้ง บวกต่อด้วย 2 3 ครั้งนะคะ แล้วก็บวกต่อด้วย 3 คงที่ ได้เท่ากับ 19 เอาแค่หลักหน่วยมาก็คือ 9 ค่ะ เลขที่ได้ 59 งวดที่ 1 พฤศจิกายน 2564 นะคะ ก็ออก 95 ค่ะ ต่อไปค่ะ งวดที่ 1 พฤศจิกายน 2564 นะคะ เราจะ0บวกกัน 1 ครั้ง บวกต่อด้วย 4 1 ครั้ง บวกต่อด้วย 7 3 ครั้ง บวกต่อด้วย 9 2 ครั้ง แล้วก็บวกต่อด้วย 2 คงที่ ได้เท่ากับ 45 ค่ะ เอาแค่หลักหน่วยมาก็คือ 5 ต่อไปค่ะ 0 บวกกัน 1 ครั้ง บวกต่อด้วย 3 1 ครั้ง บวกต่อด้วย 7 3 ครั้งนะคะ แล้วก็บวกต่อด้วย 3 คงที่ ได้เท่ากับ 27 เอาแค่หลักหน่วยมาก็คือ 7 ค่ะ งวดที่ 16 พฤศจิกายน 2564 นะคะ ก็ออก 57 ค่ะ ต่อไปค่ะงวดที่ 16 พฤศจิกา 2564 วิธีการคำนวณเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน ต้องบอกก่อนเลยว่านะคะ สูตรของเราอาจจะเข้าบ้างหรือว่า ไม่เข้าบ้างนะคะ เพราะว่าสูตรของเรานะคะเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขและความน่าจะเป็นนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้ทุกคนเท่านั้นนะคะทุกคน ต่อไปค่ะ เราจะเอา0บวกกัน1ครั้ง บวกต่อด้วย3 1ครั้ง บวกต่อด้วย1 3ครั้ง แล้วก็บวกต่อด้วย5 2ครั้งนะคะ บวกต่อด้วย2คงที่ได้เท่ากับ18เอาแค่หลักหน่วยมาคือ8ต่อไปหลักหน่วยค่ะ0บวกกัน1ครั้ง บวกต่อด้วย6 1ครั้ง บวกต่อด้วย1 3ครั้งนะคะ บวกต่อด้วย3คงที่ได้เท่ากับ12เอาแค่หลักหน่วยมาก็คือ2เลขที่ได้82งวดที่1ธันวา2564นะคะ ก็ออก82ค่ะ ต่อไปค่ะงวดที่1ธันวา2564นะคะ วิธีการคำนวณเหมือนเดิมเลยนะคะ0บวกกัน1ครั้ง บวกต่อด้วย7 1ครั้ง บวกต่อด้วย8 3ครั้ง บวกต่อด้วย8 2ครั้ง บวกต่อด้วย2คงที่ได้เท่ากับ49เอาแค่หลักหน่วยมาคือ9ค่ะ ต่อไปค่ะ0บวกกัน1ครั้ง บวกต่อด้วย5 1ครั้งนะคะ แล้วก็บวกต่อด้วย8 3ครั้ง บวกต่อด้วย3คงที่ได้เท่ากับ32เอาแค่หลักหน่วยก็คือ2เลขที่ได้92งวดนี้ก็หลุดไปนะคะ เพราะว่างวดที่16ธันวา2564ออก83ค่ะ สูตรของเราก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะทุกคน เพราะว่าเป็นการวิเคราะห์ตัวเลขและความน่าจะเป็นเท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะงวดที่16ธันวา2564นะคะ วิธีการคำนวณเหมือนเดิม เราจะเริ่มหาหลัก10กันก่อน เราจะ6บวกกัน1ครั้ง บวกต่อด้วย3 1ครั้ง บวกต่อด้วย5 3ครั้ง บวกต่อด้วย8 2ครั้ง แล้วก็บวกต่อด้วย2คงที่ได้เท่ากับ42เอาแค่หลักหน่วยมาก็คือ2ต่อไปหลักหน่วยค่ะ6บวกกัน1ครั้ง บวกต่อด้วย3 1ครั้ง บวกต่อด้วย5 3ครั้งนะคะ บวกต่อด้วย3คงที่ได้เท่ากับ27เอาแค่หลักหน่วยมาก็คือ7ค่ะ งวดที่30ธันวา2564นะคะ คาดว่าวิเคราะห์ออกมาแล้วก็อาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ต้องมารอดูอีกทีนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้สูตรนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่องLOTTODUCKของเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ